มาค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างได้ลองฝึกทำหรือยังเอ่ยว่าค่าของ พี เก้าสิบ ในโจทย์ข้อนี้จะมีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะคะ ใครฝึกทำแล้ว แล้วลองมาดูกันสิว่าคำตอบที่ได้เราจะได้เท่ากันหรือไม่นะคะ มา เริ่มกันเลยนะคะทุกคนเริ่มกันเลยนะคะ จากการหาค่าของ พี เก้าสิบ นี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งของ พี เก้าสิบ เป็นเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นค่ะจากตำแหน่งของ พี เก้าสิบ ตอนแรกที่เราหาได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอกลับหน้าให้ดูนิดนึงเนาะ จากตำแหน่งของ พี เก้าสิบ ที่เราหาได้เป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ตรงนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้เป็น สิบเอ็ดจุด เจ็ด นั่นเอง นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตรงนี้ ถ้าเราไปดูตรง อ่ะ ให้ดูตรงนี้เนาะ การจัดเรียงของข้อมูลนะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มีไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ ตำแหน่งที่ตรงกับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด พอดีเป๊ะๆ ไม่มี เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันแล้วว่า ตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นี้มันควรจะไปอยู่ระหว่างตำแหน่งที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ เออ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ควรจะไปอยู่ระหว่างตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ อ่า คิดออกหรือยังเอ่ย นะคะ มันต้องไปอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ค่ะทุกคน ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราแบ่งครึ่งนะคะ หมายถึงตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดห้า แต่โจทย์ข้อนี้เขาอยากรู้ตำแหน่งของ พี เก้าสิบ นั่นคืออยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มันก็น่าจะเยื้องประมาณตรงนี้นะคะ น่าจะอยู่เป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อ่า ฉะนั้นค่ะ ตำแหน่งที่เราจะใช้วิเคราะห์เพื่อหาค่าของ พี เก้าสิบ ในครั้งนี้คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ค่ะ แล้วก็ค่าของข้อมูลตั้งแต่ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด ด้วยกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะคำนวณหาค่า พี เก้าสิบ อาจารย์จะขอ copy paste ตรงนี้นะคะ ไปวางไว้ในหน้าที่เราจะคำนวณ เราจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะทุกคน อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอนำไปลอกใส่ในหน้าที่เราใช้คำนวณกันก่อนนะคะ มา ก่อนที่เราจะไปดำเนินการนะ ขอลอกตรงที่เป็นตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง แล้วก็ค่าของข้อมูลนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกัน ตำแหน่งที่เราใช้วิเคราะห์เมื่อกี้คือ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เนาะ อ่า โดยที่ค่าของข้อมูลขออนุญาตวกกลับไปนะคะ เป็น สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด อ่า ฉะนั้น วาดให้เหมือนเดิมนะ เหมือน copy paste นะ แบ่งครึ่งหมายถึงตำแหน่งที่ ที่ สิบเอ็ด จุดห้า ถ้าแบ่งครึ่งหมายถึงตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ อ่า แต่ในโจทย์ ตำแหน่ง พี เก้าสิบ มันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็จะอยู่เยื้องๆตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นั่นเอง อ่ะ ต่อไปก็ตีกรอบไปด้วยนะคะ ทำให้เหมือนกับที่เราทำไว้เมื่อกี้เลย Copy Paste ค่ะทุกคน อ่ะ ตีกรอบเรียบร้อยนะคะ เท่ากับว่า ค่าของ พี เก้าสิบ ในโจทย์ข้อนี้ เราจะ ต้อง อะไรนะ ใช้ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เป็นการหาค่าคำตอบ นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ณ ตอนนี้นะคะ จากตำแหน่งของ พี เก้าสิบ มันเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตรงนี้คืออะไรคะทุกคน คือตำแหน่งค่ะนะคะ คือตำแหน่งนะคะ ต่อไปค่ะ ได้เวลาแยกตัวประกอบของตำแหน่งออกมานะคะ ระหว่างจำนวนเต็มกับทศนิยมนะคะ ทุกคน หรือพูดง่ายว่าแยกร่างออกจากวิญญาณนะคะ ร่างที่นี้ก็คือจำนวนเต็มค่ะ ส่วนวิญญาณก็คือทศนิยมนั่นเองนะคะ เอามาแยกร่างกันก่อนค่ะ ร่างที่เราพบเห็นนะคะ จำนวนเต็มของเรานั่นคือ สิบเอ็ด ค่ะ บวกกับทศนิยมนะคะ นั่นคือ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้แยกร่างแล้วนะคะ ร่างออกมาคือจำนวนเต็มค่ะ นะคะ ตำแหน่งที่เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็บวกด้วยวิญญาณค่ะ นั่นคือตำแหน่งที่เป็นทศนิยมนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปตอนนี้เราแยกระหว่างตำแหน่งที่เป็นจำนวนเต็มกับทศนิยมออกจากกันแล้ว ทำให้เราสามารถหาค่าที่อยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นจำนวนเต็มได้แล้วนะคะ จำนวนเต็มของเราตำแหน่งของมันคือ สิบเอ็ด ฉะนั้นค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งที่ สิบเอ็ด เป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็ไปดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด มีค่าของข้อมูลอยู่ที่ สี่สิบห้า ฉะนั้นเราก็ใส่ค่าของข้อมูลลงไปนะคะ เป็น สี่สิบห้า นั่นเอง สี่สิบห้า ตรงนี้คืออะไรคะ สี่สิบห้า ตรงนี้คือค่าของข้อมูล ในตำแหน่งที่ สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ค่าของข้อมูลตำแหน่งที่ สิบเอ็ด เป็น สี่สิบห้า บวกด้วยค่าของข้อมูลตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ แต่สิ่งที่พบคืออะไรคะ เรายังไม่ทราบเลยว่าตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเจ็ด ค่าของข้อมูลจะเป็นเท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ สร้างกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้นะคะ อ่ะ สร้างกรอบมันเอาไว้ค่ะ สร้างไว้เพื่ออะไร สร้างเพื่อให้รู้ว่าฉันจะต้องหาค่าที่มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกมานะคะ โดยค่าที่เราจะหานั้น เราจะต้องใช้อะไรในการช่วยหาคะทุกคน อ่า เราจะต้องใช้อะไรในการช่วยหาล่ะ เออ ดังนั้นค่ะ ค่าที่ ค่าที่อยู่ตรงนี้ อ่ะ ค่าที่อยู่ตรงนี้นะคะ ต้อง ต้องอะไร ต้องใช้การเทียบ เทียบอะไรเอ่ย บัญญัติไตรยางนะคะ ค่าที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เราต้องการใช้การเทียบบัญญัติไตรยางนะคะ แต่การเทียบบัญญัติไตรยางของเราในโจทย์ข้อนี้ เราก็เทียบเหมือนเดิม เป็นเทียบจากตำแหน่งกับค่าของข้อมูล แต่ตำแหน่งที่หนูจะต้องนำมาเทียบสำหรับการหาค่าของ พี เก้าสิบ นั้น เราจะต้องใช้ตำแหน่งที่เรานำมาวิเคราะห์ นั่นคือตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ก็ไปดูที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ นั่นคือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง นั่นเองนะคะ ฉะนั้นการเทียบบัญญัติไตรยางของโจทย์ข้อนี้ต้องเทียบจากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ค่ะ นะคะ ต้องเทียบจากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง และค่าของข้อมูลที่เราจะนำมาเทียบนะคะ มีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด ค่ะ นะคะ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด ตรงนี้มันคือค่าที่อยู่ตรงตำแหน่งที่ สิบเอ็ด กับตำแหน่งที่ สิบสอง นะคะทุกคน ก็คือพูดง่ายว่าตรงนี้แหละที่เราเป็นตำแหน่งที่ใช้วิเคราะห์ในการหา พี เก้าสิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลา ได้เวลาแล้ว เทียบบัญญัติไตรยาง เอามา เทียบบัญญัติไตรยางค่ะทุกคน เริ่มเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ จาก จากอะไร จากตำแหน่ง ที่เท่าไหร่ที่เรานำมาวิเคราะห์ ที่ สิบเอ็ด ค่ะ ถึงตำแหน่งที่ สิบสอง ต่างกันกี่ตำแหน่งคะทุกคน ต่างกัน หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ นะคะ ส่วนค่าของข้อมูล ค่าของข้อมูลที่เรามาเทียบณที่นี้ก็คือค่าจาก สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ต่างกันอยู่กี่ค่าทุกคน หนูก็เอา ห้าสิบเจ็ด ไปลบ สี่สิบห้า ค่ะ ต่างกันอยู่ที่ สิบสอง ค่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า กับ สิบเจ็ด ต้องรู้นะ ว่ามันเป็นค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึงตำแหน่งที่ สิบสอง นะคะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะเอาค่าตรงไหนมาใส่ก็ได้นะ มันเป็นค่าที่อยู่ตรงข้อมูล ไม่ใช่ตรงข้อมูล มันคือค่าที่อยู่ตรงตำแหน่งที่เรานำมาวิเคราะห์ นั่นคือ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าจากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ต่างกันอยู่ที่กี่ตำแหน่งคะที่เราต้องการวิเคราะห์ ศูนย์จุดเจ็ด ตำแหน่งค่ะ อ่ะ ถามว่าค่าของข้อมูลจาก สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด จะต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะทุกคน หนูก็นำ ศูนย์จุดเจ็ด ตั้ง คูณด้วยค่าของข้อมูลที่เป็นความต่างนั่นคือ สิบสอง แล้วก็หารด้วยตำแหน่งที่เป็นความต่างที่เป็นตัวตั้งต้นก็คือหารด้วย หนึ่ง นะคะ จัดการค่ะทุกคน จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนูก็เอา ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สิบสอง ค่ะ หารด้วย หนึ่ง เป็น แปดจุดสี่ ค่ะทุกคน ได้ออกมาเป็น แปดจุดสี่ ค่ะ นะคะ ฉะนั้น แปดจุดสี่ ตรงนี้คือใคร แปดจุดสี่ ตรงนี้คือค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองนะคะ แปดจุดสี่ ตรงนี้คือค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง ฉะนั้นในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วค่ะ ผลลัพธ์ของมันก็คือ แปดจุดสี่ นั่นเอง หนูก็นำ แปดจุดสี่ เอามาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะทุกคน แปดจุดสี่ ค่ะ ต่อไปก็แค่นำค่าของข้อมูลที่เป็น สี่สิบห้า ตรงนี้ ไปบวกกับค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า บวกด้วย แปดจุดสี่ ค่ะ ได้ ห้า สิบสามจุดสี่ ค่ะทุกคน เราก็ใส่คำตอบลงไปค่ะว่าได้ ห้าสิบสามจุดสี่ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ค่าของ P เก้าสิบ ในโจทย์ข้อนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสามจุดสี่ นั่นเองนะคะ ติดชาร์ปไว้ค่ะ เพราะปิด เอ เอ็น เอส ไม่ได้นะคะ ทำไมต้องติดชาร์ป เพราะว่าในโจทย์ข้อนี้จะปิด เอ เอ็น เอส ได้ต้องสรุปในสิ่งที่โจทย์สั่งให้หา เพราะฉะนั้นโจทย์สั่งให้หาถึง สอง จำนวนก็คือ P สี่สิบหก แล้วก็ P เก้าสิบ หนูก็ต้องนำมาสรุปทั้งสองจำนวนก่อนแล้วถึงปิด เอ เอ็น เอส นะคะ ก็มาสรุปกันค่ะว่า ดังนั้นค่าของ P สี่สิบหก หรือว่าเปอร์เซนไทล์ที่ สี่สิบหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะทุกคน เมื่อตะกี้ อ้าว เปิดหน้าให้ดูนิดนึง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ยี่สิบหกจุดเก้าหก ค่ะ เราก็นำมันมาใส่นะคะ นำมาใส่ค่ะ ยี่สิบหกจุดเก้าหก ค่ะ มีหน่วยไหมทุกคนค่ะ โจทย์ข้อนี้มีหน่วยนะคะ เพราะว่าพูดถึงอายุพนักงาน แสดงว่าหน่วยของเราเป็นปีนะคะ ใส่ลงไปด้วย แล้วก็ P เก้าสิบ ค่ะ หรือว่าเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบสาม จุดสี่ ค่ะ หน่วยเหมือนเดิมค่ะ หน่วยเป็นปีนั่นเองนะคะ เป็นอันว่าเราสรุปตามที่โจทย์ถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิด A N S ค่ะ จบเสร็จสิ้นกระบวนการในการหาค่าของ P สี่สิบหก แล้วก็ P เก้าสิบ จะเห็นว่าตัวอย่างที่สี่นี้นะคะ ตำแหน่งที่เราหาได้อยู่ในรูปลักษณ์ของทศนิยม แล้วเป็นทศนิยมที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยจุดห้านะคะทุกคน ถ้ามันไม่ได้ลงท้ายด้วยจุดห้าแสดงว่าเราจะต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าในโจทย์ข้อนี้ P สี่สิบหก เราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ผ่านตำแหน่งที่ห้าถึงหกนะคะ แต่ถ้าเป็น P เก้าสิบ เราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ผ่านจากตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ใช่ว่าหนูจะเทียบจากตำแหน่งไหนก็ได้ เราต้องดูที่ตำแหน่งที่หนูหาได้ก่อนว่าเป็นเลขเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่แล้วก็ไปดูว่ามันตกอยู่ระหว่างค่าที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่หรือว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก่อน นั่นแหละค่ะ ถึงจะนำตำแหน่งนั้นมาเทียบนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแบบอาจารย์ขอไปเทียบตำแหน่งอื่นได้ไหมเจ็ดกับแปดได้ไหมไม่ได้นะคะ ในเมื่อตำแหน่งหาออกมาเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด หนูไปเทียบเจ็ดกับแปด หนูเตรียมตัว โอ้ยนะคะ เตรียมตัวเต้นได้เลยนะคะทุกคนค่ะอ่ะ ฉะนั้นค่ะ อาจารย์ก็ขอฝากตัวอย่างที่สี่ตรงนี้ไว้ให้พวกเราได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากตัวอย่างที่สามแล้วเนาะ อาจารย์ก็อธิบายไปแล้ว คราวนี้อาจารย์ก็เลยมาเสริมทับเฉลยตัวอย่างที่สี่ให้พวกเราได้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั้นมีหลักการเทียบยังไง แล้วก็ขั้นตอนเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ดังนั้นสำหรับในเรื่องนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการในการหาเปอร์เซนไทล์ที่ R เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจในการดูนะคะ แล้วก็ฝึกทำไปด้วยนะคะ ฝึกทำไปด้วยตรงไหนที่ไม่เข้าใจหนูกด stop เลยนะคะ แล้วก็ลองดูลองวิเคราะห์ตามนะคะทุกคน ฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีแบบฝึกหัดไปให้แล้วนะคะ ที่ว่าให้ดูในคลิปตอนก่อนนั้นนะคะ ให้เห็นแบบฝึกหัดไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็ไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วคำตอบที่หนูทำมามันก็จะทำให้หนูประสบความสำเร็จในการคำนวณนั่นเอง ฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลาตรีสวัสดิ์นะคะ เอ้ย ลาตรีสวัสดิ์ได้ยังไง อ่า นะจ๊ะ ถ้างั้นก็ขอบ๊ายบายนะคะทุกคน